ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไร คุณจะผ่านไปได้ ผู้คนจำนวนมากมายรู้จักผมดี แต่ไม่รู้เรื่องราวชีวิตของผม ช่วงเวลาที่ผมอายุสามขวบ ผมเห็นพ่อเดินออกจากบ้านและทิ้งผมไป ผมต้องต่อสู้กับโรคความบกพร่องในการอ่านหนังสือ ทำให้การศึกษาของผมมันมีความท้าทายมากกว่าที่เป็นอยู่ ผมเรียนระดับมัธยมศึกษาในโรงเรียนต่างๆถึงสี่โรงเรียนด้วยกัน สุดท้ายผมก็ออกจากโรงเรียนโดยไม่ได้ประกาศนียบัตรใดๆ เมื่อผมอายุ ยี่สิบสาม ปี เพื่อนสนิทของผมเสียชีวิต เพราะใช้ยาเกินขนาด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ผมได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เธอก็ตั้งท้อง เรามีลูกสาวด้วยกัน หลังจากนั้นลูกสาวก็เสียชีวิต ต่อมาผมกับภรรยาก็เลิกลาแยกทางกัน สิบแปด เดือนต่อมา ผมทราบว่าภรรยาของผมเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุรถยนต์ ตั้งแต่นั้นมาผมก็หลีกเลี่ยงที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับผู้หญิงและการมีลูกด้วยกัน ต่อมาผมทราบว่าน้องสาวของผมป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว และตอนนี้เธอกำลังบำบัดรักษา และผมได้บริจาคเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประโยชน์ของผมที่ได้จากภาพยนตร์เรื่อง Matrix ให้กับโรงพยาบาลที่รักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ผมเป็นดาราฮอลลีวูดคนเดียวที่ไม่มีคฤหาสน์หรือบ้านที่ใหญ่โตมโหฬาร ผมไม่มีแม้แต่ผู้คุ้มกัน ไม่จำเป็นที่ต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่เป็นแนวแฟนซี แม้ว่าผมจะมีมูลค่าถึงร้อยล้านดอลลาร์ ผมก็ยังใช้ขนส่งสาธารณะ และผมก็รักที่จะทำอย่างนี้ ในท้ายที่สุดผมคิดว่าเราทุกคนสามารถยอมรับได้ดีว่าแม้เราจะเผชิญกับโศกนาฏกรรมใดก็ตาม แต่เราก็ยังสามารถก้าวเดินต่อไปได้ ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรในชีวิต คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ เพราะว่าชีวิตมีคุณค่าที่จะดำรงอยู่ เรื่องนี้สอนเราว่า ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องทำงานหนัก คุณต้องดำเนินชีวิตอย่างมีวัตถุประสงค์ คุณต้องอดทน และแม้ว่าเราจะได้ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว เรายังคงต้องเผชิญกับสิ่งท้าทายในชีวิต และยังคงล้มเหลว กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรในชีวิต คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ เพราะว่าชีวิตมีคุณค่าที่จะดำรงอยู่ ในขณะที่คุณอยู่ในช่วงเวลาที่ไร้ทิศทางในการดำเนินชีวิตของคุณมากขึ้น คุณจะพบกับช่วงเวลาที่รุนแรงของความรู้สึกสูญเสียและสิ้นหวัง ไม่ว่าสิ่งท้าทายใดๆก็ตาม เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่ากี่ครั้งที่คุณล้ม คุณต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้น ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะลุกขึ้น ยืนขึ้น และเริ่มต้นก้าวใหม่ของชีวิต คุณจะพบกับความสำเร็จสูงสุดในชีวิตของคุณ